สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ พบกับผมพี่หมอ เกมเมอร์นะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ในเกม Need for Speed Heat กันนะครับ แล้วก็รถที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้านี่ก็คือเจ้า สามร้อยห้าสิบ Z นะครับ คราวนี้ผมก็จะพาทุกคนมาแต่งนะครับ ให้เหมือนกับรถในหนังเรื่อง เดอะฟาส ภาค สาม นะครับ หรือว่า Tokyo Drift นั่นเอง ก็จะเป็นรถของทาคาชินะครับ หรือว่าบุรุษผู้มีฉายานามนะครับว่า Drift King นะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปเริ่มแต่งกันเลยนะครับ ในส่วนของล้อนะครับ ผมก็ได้เลือกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นล้อตัวนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของเบรกนะครับ เบรกก็จะเป็นเบรกเดิมนะครับ เป็นเบรก Brembo สีทองนะครับ เหมือนกับรถ เอ่อ เหมือนกับในหนังเลยนะ ผมก็จะไม่ไปเปลี่ยนเขานะครับ มา เรามาดูในส่วนของโป่งหน้ากันนะครับ หรือว่าบังโคลนหน้านะครับ นี่บังโคลนหน้าเราก็จะยื่นๆหน่อยนะครับ ในหนังเนาะ บังโคลนหน้านี้แต่งได้ทั้งหมดสามอันนะครับ ก็จะมีอันนี้ยื่นสุดแล้วเราก็จะเอาเป็นอันนี้ไปนะครับ เป็นชุดแต่งของ Rocket Bunny นะครับ อ่ะ เรามาดูในส่วนของ อ่า บังโคลนหลังก่อนนะ บังโคลนหลังก็จะเหมือนกันนะครับ ก็จะยื่นออกมาเหมือนกันนะครับ นี่ยื่นออกมาเหมือนข้างหน้าเลยเนาะ แล้วก็ side skirt นะครับ side skirt เขาก็จะมีส่วนเว้าหน่อยๆเนาะ เราสามารถเลือกได้สองอันนะครับ อันไหนก็ได้เนาะ แต่ว่าผมเอาเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ อันที่สอง ในส่วนของกระจกมองข้าง กระจกมองข้าง อ่ะ เป็นของเดิมนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนเขาเนาะ มาเรามาดูในส่วนของ bumper หน้ากันนะครับ หรือว่ากันชนหน้าเนาะ กันชนหน้า ว่าอันนี้มันมันไม่ค่อยเหมือนเนาะ จากที่ว่าผมดูแล้วนะครับ ก็จะมีของชุดแต่งของ Rocket Bunny อันนี้นะครับ ที่ว่าเหมือนที่สุดละ แล้วก็เอาอันนี้ไปเนาะ แล้วก็ในส่วนของลิ้นหน้านะครับ ลิ้นหน้านี่เราก็จะเป็นลิ้นหน้าคาร์บอนนะครับ กดใส่เข้าไป ในส่วนของเขี้ยว เขี้ยวนี่เราไม่ไปใส่เนาะ เพราะว่าในหนังไม่มีเนาะ โคมไฟหน้าก็เป็นโคมไฟเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนสี เราไม่ต้องไปยุ่ง มาดูในส่วนของฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงก็มีทั้งหมดสามแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ Vortex นะครับ ก็จะเป็นฝากระโปรงคาร์บอนเนาะ ในหนังก็เป็นฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ ใช่ไหมเดี๋ยวผมขอดูกันนะ ในหนังก็เป็นฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ แล้วก็เป็นฝากระโปรงคาร์บอนไปนะครับ ให้เหมือนกับในหนังเนาะ จัดไป ในส่วนของ Windows กระจกเราก็ปรับเป็นใสสุดเลย ต่อไปก็ในส่วนของล้อหลังนะครับ มา ล้อหลังก็เหมือนกันนะครับ ผมก็ได้เลือกล้อไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดใส่เข้าไปเลย เบรกก็เหมือนกันนะครับ แล้วเราก็มาดูในส่วนของ อ่า อ่ะ สปอยเลอร์กันเลยนะครับ สปอยเลอร์ของในหนังนั้นจะเป็นสปอยเลอร์ที่มากับรถนะครับ แต่ว่าในเนี้ยมันไม่มีนะครับ ของแต่งแบบนั้นอ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะครับว่าเราชอบแบบไหนเนาะ เพราะว่า ถ้าเอาเหมือนกับในหนังอะมันไม่มีนะครับ ผมก็เอาเป็นตัวนี้นะครับ ชุดแต่งตัวนี้เนาะ อ่ะ เอาไป ในส่วนของป้ายทะเบียนนะครับ ป้ายทะเบียนขอเลือกก่อนเนาะ อ่ะ เป็นเอาเป็นอันนี้ไปนะครับ ป้ายทะเบียนเนาะ กรอบป้ายทะเบียน เอาออกนะครับ ไม่ใส่เนาะ อ่า แล้วก็มาในส่วนของเลขทะเบียนนะครับ A S T R ผมก็ใส่เป็นฟ้าสามแล้วกันเนาะ อ่า ต่อไปก็ในส่วนของกันชนหลังนะครับ กันชนหลังก็มีทั้งหมดสามแบบนะครับ นี่ ของในหนังอะมันจะมีขอบขอบด้วยเห็นไหม ผมว่าอันเนี้ยมันเหมือนในหนังสุดละ เพราะว่ามันมีขอบขอบด้วยนะครับ อ่ะผมก็เอาอันนี้ไปเนาะ จัดไป ต่อไปก็ในส่วนของท่อ จริงๆท่อก็เหมือนแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ diffuser นะครับ นี่เราก็จะเอาอันไหนดี เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับเนาะ อ่ะ จัดไป กดไป เหลืออะไรอีก บัมเปอร์หลังแล้วก็เปลี่ยนไปแล้ว ป้ายทะเบียนเปลี่ยนไปแล้ว สปอยเลอร์เปลี่ยนไปแล้ว ก็ภายนอกก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ นี่เดี๋ยวให้ดูแบบธรรมดาก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ไปแต่งลายเนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ล้อหน้ายื่นล้อหลังลื่น เออ ล้อหน้ายื่นล้อหลังยื่นเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของลายกันนะครับ ลายผมก็ได้เลือกไปแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นลายตัวนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ออกจากกลาดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผมอยู่ที่หน้าสนามเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ฝนตกด้วยนะครับ สีก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เป็นสีของแดดช่วงเย็นเนาะ ถ้าเกิดช่วงกลางวันสีมันก็จะสว่างกว่านี้หน่อยนึง โอเคครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในสนามกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พื้นถนนนี้ก็แฉะไปหมดเลยนะ เนื่องจากฝนตก <laughs> จะลื่นไหมเนี่ย มาดูที่จะไหวไหมนะครับ รถดริฟนะ เอามาแข่งนี้ แต่โค้งก็เยอะเหมือนกันนะ สนามนี้ อาจจะไม่ได้เห็น top speed นะครับ เพราะว่าทางตรงไม่มีเนาะ โอ้โห โค้งแรกก็ดริฟ เอา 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 โอ้โห เฮ้ย โดนแกล้งว่ะ เฮ้ย มันแกล้งผมอะ โดนชนกระเด็นเลยนะ จะตามทันไหมเนี่ย โอ้โห มันชนต้นมะพร้าวกระเด็นเลยว่ะ
お待ちどうさま、喧騒まみれこの街の演奏玉、そのまま一度ついておいで、世界中を魅了するほど見豪華なジャパン。
一番 Jump around さうちらの出番テリヤキボーイズ
ตอนนี้เราอยู่อันดับที่ห้านะครับ ก็สี่แล้วสามแล้ว อันดับที่สามอยู่ข้างหน้า อยู่อันดับที่ห้าเหมือนเดิมนะกดในตัดไป ทางตรงมีหน่อยเดียวนะครับ แต่ว่าน่าจะไม่เห็น top speed ป่ะ เห็นไหม อุ้ยเราอยู่อันดับที่สามแล้ว อันดับที่สองแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้วนะ เฮ้ย รถเขาแรงอยู่นะ รถของ ดี เค ทาคาชิ ไป เฮ้ย อันดับที่สี่มันจะแซง กดในตัดไป กดในตัดไป โอ้โหยสะกิดตูดไป โอ้โห มันชนเสาไฟกระเด็นเลยว่ะ ที่หนึ่ง อุ๊ย แต่ที่หนึ่งมันก็แรงอยู่นะ
See me in the parking lot. seven eleven is the spot. Bikes with wings and shiny things and lions, tigers, bears. Oh my ride. We fierce and fast, supersonic like J J Fad. And we rock the wheels are flat. Can't beat that with a baseball bat.
โอ้ย <laughs> มันสอยต้นมะพร้าวอีกแล้วว่ะ นี่มันชนทุกไอ้นี่ทุกต้นเลยวะเนี่ย ทุกโค้งเลยเนี่ย นี่ก็รอบสุดท้ายแล้วจะไหวไหมเนี่ย จะทันไหมนะครับ มาดูกัน เราเสียหลักตอนแรกอะนะ ตอนที่ว่าเนี่ย โดนเขาเบียดตอนโค้งแรกอะ อันดับที่หนึ่งอยู่ข้างหน้าเรานะครับ จะไหวไหม โค้งนี้จะต้องแซงแล้วเนี่ย ขอลัดสนามหน่อยได้ปะ อื้อหือ ชนไปเลย ชนให้กระจุย โอ้ย ข้างหน้านี่เป็น อ่า อะไรนะ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอส อะ เขาเรียกอะไรวะ มันคือรถอะไรนะ ผมลืมไปละ อ๋อ แม็ก แม็กลาเรน แม็กลาเรน
You see Nigo coming out of the black Benz S L R. Wonder where he get that kind of money.
อื้อหือขอลัดสนามหน่อย กลัวกลัวแพ้
Way above.
<laughs> มันจี้ตูดมาติดๆเลยเว้ย มันขับดีมากนะ แม็กลาเรนอะ โอเค อะไรที่หนึ่งไปนะครับ ก็โกงเข้ามานิดหน่อยนะ ลัดสนาม แต่มันก็สไตล์ของเราอยู่แล้วอะ ไม่โกงจะชนะได้ไง <laughs> โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้คลิปต่อไปผมจะพาไปซิ่งรถอะไรก็รอติดตามชมกันด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย